ให้ทุกวันของคุณเป็นวันดีๆ เจอดีที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ช็อปได้ทุกวันครบเพื่อทุกคน สนับสนุนโดยจ่าฝูงพันใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า ห้าสิบสอง แรงม้า เลือกดื่มสิ่งดีๆ มันต้องดีน่า พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัญจรทั่วอาทิตย์
เกาะติดทั่วไทย
ติดตามในตลอดข่าว
มากับฝนทุกวันเลยอ่ะ
ช่วงนี้มันเหมาะแหมะเหมาะแหมะฝนตกเหมาะแหมะก็คือตกเรื่อยๆ
ค่ะ เหมาะแหมะคืออะไร
ตกบ้างบางๆเมนูเด็ดจากต้นไม้ที่ไม่คุ้นชื่อ
อ่า
ว่าแต่มันคืออะไร ถ้าอยากรู้วันนี้ทุกข่าวต้องดู
ข่าว
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่แจกหนักต่อเนื่องแจกมอไซค์ทุกวันอีกสามร้อยคันแจกทองล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบาทแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้านค้าที่ร่วมรายการถึงแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครีโมครีโม ช็อกโกครัชลาวา ไอศครีมเข้มข้นชักเต็มคำไหล ลาวาลาวา crispy บอกกัดเข้าไป โอ้โหท็อปสี่ชั้น ครีโมช็อกโกครัชลาวา อร่อยเต็มอารมณ์
แลคตาซอยซอยโย รสชาติโดนๆ ประโยชน์ฟินๆ มีโอเมก้า สามหกเก้า มีไฟเบอร์ สามพัน มิลลิกรัม มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก แลคตาซอยซอยโย อร่อยโย ประโยชน์เยอะ
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมัน กลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก หก ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก สิบสาม ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพ ทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ที่ผสมสมุนไพร และวิตามิน สิบเก้า ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ สี่ กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สอง กล่อง โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ทั้งหมด หก กล่อง เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ต้องชุดพอใจบักเก็ต มีไก่ทอด สาม วิงแซบสอง และข้าวคลุกผู้พันกับเฟรนช์ฟราย คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้ เอนฟาโกร A plus สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A plus
ล้างบ่อยกลิ่นก็ยังสะอาดชอบมาก ใหม่ Sunlight Antibac พร้อมส่วนผสมธรรมชาติแรมโนคลีนช่วยขจัดแบคทีเรียบนฟองน้ำยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น ไม่มีเธอฉันจะอยู่ยังไง
ฉันก็ขาดเธอไม่ได้เลย
ใหม่ Sunlight Antibac
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบ take ได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
วันนี้นะครับแฟนๆโกคอลลาเจนพัทเซรามายนะครับมีทั้งคอลลาเจนชนิดไดเปปไทด์ชนิดไตรเปปไทด์นะครับซึ่งเป็นคอลลาเจน type two นะครับแล้วตัวนี้บวกเซรามายจากข้าวไปด้วย ราคาที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะครับชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแบบนี้นะครับคือ สามแสนมิลลิกรัมทานได้ร่วม สาม เดือนนะครับจะจ่ายอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้คือราคาที่จัดโปรโมชั่นเนี่ยคุ้มที่สุดแล้ว หรือถ้าเป็นกระป๋องครับเราจะบอกว่ากระป๋องละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทีนี้มีกระป๋องที่สองครับมีกระป๋องที่สามครับซึ่งส่วนใหญ่แล้ว สาม กระป๋องเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หรือนาทีทองนะครับก็จะจัด สาม กระป๋อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่วันนี้ครับมอบความสุขให้เลยครับ หนึ่งร้อย สายแรกใน หนึ่ง นาทีกว่าๆที่เหลือนี้นะครับสามกระป๋อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่พอครับเอากระป๋องที่ สี่ ไปเลยเป็น สี่ กระป๋อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับคุ้มกว่าแบบซองด้วยนะครับวันนี้พร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับวันนี้โกคอลลาเจนพัทเซรามายนะครับหนึ่งกระป๋องคือ หนึ่งแสนมิลลิกรัมทานได้ร่วม หนึ่ง เดือนนะครับชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับชงกับกาแฟร้อนก็ได้ชงกับน้ำเปล่าก็ได้นะครับย้ำอีกทีว่าปกติแล้วชุดความทรงจำของเราจะเคยเห็น สาม กระป๋อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็โทรกันปกติอยู่แล้วนะครับหนึ่งกระป๋องจะจำหน่ายที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็โทรกันปกติอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะครับ สี่สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับเอากระป๋องที่ สี่ ไปเลยครับโกคอลลาเจนพัทเซรามายขอบทองของเรานะครับสี่กระป๋อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับคุ้มกว่าการซื้อแบบกระสอบหรือแบบห่อนะครับสามเดือน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยซ้ำนะครับวันนี้ สี่ กระป๋อง สี่แสนมิลลิกรัมนะครับจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอาร์มาโดนะครับวันนี้ขอแค่ยิงมาให้ใสไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับและนี่คือ สิบห้า วินาทีสุดท้ายนะครับย้ำครั้งสุดท้ายครับปกติแล้วชุดความทรงจำของพวกเราครับจ่ายโกคอลลาเจน สามแสนมิลลิกรัมอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สาม กระป๋อง สามแสนมิลลิกรัมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เคยลดมาเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับวันนี้เอากระป๋องที่ สี่ มอบไปเลยถ้าโทรทันครับรีบหยิบมือถือแล้วกดมาตอนนี้ครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอาร์มาโดนะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ชุดเราหอมจังว่าปะ
หอมถึงนี่เลย
หอมไกลสองเมตร เพราะเราใช้ Comfort Beauty Aura มีโมเลกุลน้ำหอม ส่งต่อความหอมไกลเกินต้าน ใหม่ Comfort
วาสลีนกลูต้าไฮยา ผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี เจ็ดสิบ เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวดูฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูต้าไฮยาสูตรใหม่
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ลูกสนุกกับกิจกรรมนอกบ้านทั้งวัน ฉันอยากปกป้องเขาไว้เต็มที่ ฉันมั่นใจเจลอาบน้ำเดตตอลให้ผิวหอมสะอาด พร้อมเกราะช่วยปกป้องผิว สิบสอง ชั่วโมง มั่นใจช่วยปกป้องทั้งวัน ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กินอะไรดีนะ
ลองนี้ชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี หรือชั้นผลไม้แท้
ว้าว งั้นขอสองชั้นเลย
ได้เมจิบาเกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์ลองเลยใหม่รสยูสุผสมเกล็ดส้ม
เฮ้ย เอาชุดผิดวัน ซึมเลยดิ ปาร์ตี้หน่อยไหม
หวานหวานเผ็ดเผ็ดและใหม่ หวานตะโกนแบบไทย อะไรจะเกิดเปิดปาร์ตี้ให้ใจหวาน
นกแสกเกาะบ้านเขาว่าจะสวย
ไม่กลัว รถมีประกันเว้ย
แต่ถ้าคนไม่มี
ประกันอุบัติเหตุเราก็มีขายนะคะ
ประกันรถคนบ้านซื้อได้ที่ประกันติดโลก
Ford Ranger กระบะขับสี่ตัวจริงดุดันไม่เกรงใจใคร แรงขุมพลังจัดเต็ม แกร่ง เท่ทุกมุมมอง แนะนำ Ranger Sport ราคาพิเศษ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ โดฟไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจากโดฟ boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ โดฟไฮยาเคราตินชาย
สนับสนุนโดย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มเข้มข้น plus ซันนี่โก สยบกลิ่นอับนุ่มหอมเหมือนตากแดด บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สี่ แจกหนักต่อเนื่องแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน แค่เขียนบีบส่ง วันนี้ถึง แปด พฤศจิกายน หกแปด รีบส่งฝาเลย หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝน คุณจะไม่ทนกับฤดูไหนหรือหน้าไหน
ก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมรอสแกนกันต่อนะคะช่วงนี้พักครู่เดียวค่ะ
ใหม่ อาหารแมวเนโกะ Holistic and Grain Free เสริมวิตามินและแร่ธาตุ มีซินไบโอติก ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน อาหารแมวเนโกะ Holistic and Grain Free
ใหม่แอลลีน lactose free ดื่มอร่อยได้ทุกที่ทุกวัย ได้ประโยชน์แบบแอลลีน ดื่มเลย
เบอร์ดี้โรบัสต้า อร่อยเข้มตรงแดง แดงมันเป็นนักสู้
สีเขียวนุ่มและเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมละมุนกลมกล่อมสีเขียวนุ่มละมุน
เบอร์ดี้เทไหนก็ไปสุด
ขอชุด
ชุดสุดคุ้ม
จะชุดไหนก็คุ้ม เลือกอร่อยได้ทุกวัน ชุดสุดคุ้ม เก้าสิบเก้า บาทที่แมคโดนัลล์
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์เงียบ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
แดดแรง แต่ชุดเรากันแดดได้เพราะเราใช้ใหม่คอมฟอร์ตปรับผ้านุ่มสูตรกันแดด ครั้งแรก ยู วี เซรั่มในปรับผ้านุ่ม ให้ชุดปกป้อง ยู วี สี่เท่า มั่นใจไม่กลัวแดด
แล้วหอมด้วยนะ
คอมฟอร์ตปรับผ้านุ่มสูตรกันแดด
เนื้อคู่หนูเป็นใครคะ
Soulmate ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
สูตรใหม่ สกอตรังนกแท้ Supreme Gold ไม่ใช่แค่ประโยชน์ แต่ยังมี sialic acid ใช้รังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มใส่ใจตัวเองตั้งแต่วันนี้ ดื่มสกอตรังนกแท้
เสื้อขาวเปื้อนง่ายและหมองเร็วใช่ไหม ลองนี่เลย Vanish สูตรสีขาวใช้คู่กับผงซักฟอกทุกครั้ง ด้วยพลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักติดแน่น เปลี่ยนผ้าหมองช่วยให้ขาวขึ้นถึง ห้า ระดับ พร้อมสาร brightener Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ขอแนะนำชุดอิ่มคุ้มหนึ่งที่ประกอบด้วยไก่ทอดหนึ่งไก่ป๊อปเจ็ดและข้าวคลุกผู้พัน คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี ราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาท
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อย แต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
ซุปเปอร์กาแฟ อยากให้ทุกคนมั่นในเสน่ห์เฉพาะตัว แล้วคนอื่นจะเห็นเสน่ห์ที่ไม่เคยสัมผัส เหมือนซุปเปอร์กาแฟ ทรี in วัน ที่คงความหอม กลมกล่อม อร่อยเฉพาะตัว ดื่มเลยมั่นๆซุปเปอร์กาแฟ
ที่สุดของผิวดู glow หอม glam ด้วยน้ำหอมระดับโลกของ Lux ใหม่ Lux Fine Fragrance หอมติดผิวยาวนานผสานพลังกลูตาเอเซนส์ผิวดู glow หอม glam ดังอาบน้ำหอม ใหม่ Lux Fine Fragrance
ไวตามิลหน่อยไหม
ตั้งพลังใจไว้เลย
ด้วยไวตามิลที่มีโปรตีนผลิตจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ด
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
สวัสดีครับช่วงเวลานี้อยู่กับเต้
สวัสดีค่ะ และจิงเกิลค่ะ
ใครที่กำลังคิดจะหามือถือใหม่ ขอดูสเปคหน่อยสิคะมีสเปคอะไรยังไงน่าใช้บ้างคะน้องจิงเกิล
ได้เลยค่ะสเปคตัวนี้นะคะ บอกเลยได้เป็นหน้าจอ
ครับ
หก นิ้ว บอกเลยว่าใหญ่แต่จับถนัดมือมาก ขอบจอก็มีความบางค่ะ เขามีสี่สีให้เลือก รุ่นนี้บอกเลยค่ะ มีความเร็วด้วย ซี พี ยู และ Android เป็นรุ่นล่าสุด กล้องหลังเอาไปเลย สาม เลนส์ สิบสาม ล้านพิกเซล
โอ้โห
ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ได้แบบคมชัด
เป็นไงครับ
แปด ล้านพิกเซลถ่ายรูปกันได้แบบสวยๆได้เลย
โอ้โห เพราะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเจ้า
ค่ะ
Diamond Air ทู ตัวนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
บาทนะฮะพร้อมของแถมทั้งหมดในเซตนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นโอ้โหทั้งสายชาร์จอะแดปเตอร์หูฟังฟิล์มใสเคสใสและยังรวมถึงของแถมพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมโทรเข้ามาทัน หนึ่งร้อย เซตแรกนี่เลย
ได้เป็นเซ็ตกระติกน้ำไปค่ะ มี สาม ชิ้นด้วยกันค่ะพี่เต้
ใช่ครับมีสามชิ้นแบบนี้แถมให้ทุกออเดอร์เลยนะครับแต่มีสี่สีนะครับขออนุญาตให้แบบคละสีไปนะครับทุกออเดอร์มีการรับประกันกี่เดือนคะ
ถูกต้องค่ะ สิบห้า เดือนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าคุณแม่คุณอาคุณน้าเนี่ยนะครับที่จะชอบไถโซเชียลเนาะโอ้เฟซบุ๊กบ้างอะ
อ่า ซีรีส์เอ่ย
ซีรีส์เอ่ยละครคุณธงคุณธรรมติ๊กตง ติ๊กต็อกนี่สบายสบายเลยนะฮะเล่นเกมก็ยังเล่นได้ด้วย
ค่ะ ตอบโจทย์เลย
ทุกแอปพลิเคชันนี่โหลดได้หมดเพราะว่าเป็น Android แท้ๆนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่
ได้หมดเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
Android ปลอมที่หลายคนอาจจะใช้อยู่แล้วไม่รู้ตัว
ใช่
เพราะฉะนั้นสำหรับเจ้า Diamond Air ทู หก เอส สิบหก ตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยคุ้มมากๆโปรโมชั่นนี้ต้องบอกว่าคุ้มครับ
โทรมาตอนนี้
หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หก หก ย้ำนะครับ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หก หก หรือว่า add ไลน์ได้ที่ แอท พี เอ็ม สามสอง หรือคุณผู้ชมจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เลยนะครับระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คิดจะซื้อมือถือต้อง Diamond Smartphone เท่านั้น
Diamond Smartphone เท่านั้น
ช่วยพวกเราหอมจังว่าปะ
หอมถึงนี่เลย
หอมไกลสองเมตร เพราะเราใช้ Comfort Beauty Aura มีโมเลกุลน้ำหอม ส่งต่อความหอมไกลเกินต้าน ใหม่ Comfort
ใหม่แอลลีน lactose free ดื่มอร่อยได้ทุกที่ทุกวัย ได้ประโยชน์แบบแอลลีน ดื่มเลย
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์ประหยัดไฟ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
โห โดนัทหน้าแน่นจัดเต็ม ฝุ่นควันก็
โดนเต็มๆ ใหม่ Protex Deep Clean ช่วยทำความสะอาดล้ำลึกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และแบคทีเรีย ให้ผิวดูสะอาดใส สุขภาพดี ลองเลย
เมื่อเริ่มเจ็บคอจากการติดเชื้อในปากและลำคอ อย่าปล่อยไว้ให้ลุกลาม
เลือก Strepsil Orange วิตามิน ซี เอช เอช อาร์ ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ เลือก Strepsil เมื่อเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รถใหม่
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 ครับ รถใหม่ สปอนเซอร์กลิ่นแตงโมเบอร์รี่ เครื่องดื่มผสมเกลือแร่ สดชื่น ใหม่ สปอนเซอร์กลิ่นแตงโมเบอร์รี่
ลองเลย
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร เอ พลัส
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
ขอชุด
ชุดสุดคุ้ม
จะชุดไหนก็คุ้ม เลือกอร่อยได้ทุกวัน ชุดสุดคุ้ม เก้าสิบเก้า บาทที่แมคโดนัลล์
สนับสนุนโดยซีเลือกหลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน สว่างนานไม่กลัวดับ Baby My and Beyond วัยไหนผิวก็ดูอ่อนเยาว์สุขภาพดีได้
ยังสแกน
กันต่อ
ได้ไม่พูดคุยกันใน Facebook แฟนเพจตลอดข่าวของเรากันด้วย
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้จะให้คุณผู้ชมดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับเหรียญโปรยทาน เชื่อว่าหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงวิธีนี้เป็นวิธีไหนไปดูค่ะ